ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆนะครับ ที่ชอบตกปลานะครับ วันนี้ บอปลาเผาคนเมืองยองนะครับ มาตกปลาอีกแล้วนะครับ ตกปลา ชายฝั่งนะครับ ตกปลาเล็กนะครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาคันเดียวนะครับ นี่นะครับ เอาเบ็ดมาคันเดียวเหยื่อหกตัวนะครับ เหยื่อกุ้งสดหกตัวนะครับ เหมือนเหมือนจะมีติ๊ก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 หน่อยนะ น่าจะมีตอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับว่า วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ คลื่นเรียบนะครับคลื่นเรียบ น้ำ เต็มฝั่งนะครับกำลังจะลงนะครับ น้ำเต็มฝั่งกำลังจะลงนะครับ ก็วันนี้เราก็ ว่างๆมีเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ก็มีเพื่อนๆนักตกปลามาตก เหมือนกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ วันนี้เบ็ดมาคันเดียวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าเราจะได้ ตัวกันไหมนะ โอเคเราไปลุ้นกันครับ ครับก็มาแล้วครับปลาตัวแรกของเรานะครับ เป็นปลาบึกเห็ดโคนไซส์ ประมาณโป้มือได้นะครับ <laughs> หลุดนะครับหลุด หลุดนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับ เห็ดโคน ตัวแรกตัวแรก ความหมานความหมานตัวแรกเอาไปก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะติดนะตัวนี้น่าจะติดนะ ลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะลุ้นกันดูครับ ติดแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้โห หลุดต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ใกล้จะยกอยู่แล้วหลุดเฉยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวปลาใหญ่ต้องเข้าได้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะลงแล้วนะ เมื่อกี้น้ำมันมันเต็มมาครับขึ้นเต็ม ถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าน้ำตายอะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้ว ถ้าน้ำลงก็เหมือนน้ำเดินนะครับ ถ้าน้ำเดินปลาก็จะวิ่งตามร่องน้ำ ส่วนตรงนี้มันจะมีร่องน้ำ ร่องน้ำไหลอยู่ หน้าหาดนี้นะหน้าหน้ากองหิน แต่น้ำเพิ่งจะเริ่มลงเองอะ น้ำยังเดินน้อยอยู่ มีปลาเล็กๆนะตอดตลอดเวลาแล้ว ต้องหาจังหวะ ตวัดเอา ถ้าลงไปลงไปก็เหยื่อก็หมดตลอดนะครับ ปลาเล็กมันกินหมด หลุดนะครับ ครับที่ลากลากมานี่ก็เพื่อให้ ตะกั่วมัน ตะกุยทรายนะตะกุยทรายแล้วปลามันก็จะ วิ่งเข้าหาเหยื่อนะ แต่ปลาเล็กมันเยอะครับ ลงไปเมื่อกี้ก็ตอด ตอดหมดเลย นี่ครับ ได้มาอีกตัวนะได้มาอีกตัวนะ พอดีไปตก ฝั่งด้านหลังกล้องนะ ได้มาอีกตัวได้มาอีกตัว ครับก็ วันนี้ก็หมดเวลานะครับ ตกได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ปลาไม่กินเหยื่อนะครับ ปลาไม่กินเหยื่อน้ำมันก็ ค่อนข้างจะเต็ม คือเขาเรียกว่าประมาณว่าน้ำตายนะครับ น้ำตายกำลังเริ่มจะลงครับแต่หมดเวลานะครับ แต่หมดเวลาแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับเดี๋ยว เราก็ลากันไปเลยนะครับเพราะว่า หมดเวลานะครับต้องไปทำมาหากินนะครับ ปลาก็ได้มั่ง ตวัดได้มั่งตกมั่งนะครับ ก็ มีคนมานั่งเริ่มมานั่งทานนั่ง เอาบรรยากาศกันแล้วนะครับ โอเค ครับก็ต้องกราบสวัสดีแค่นี้นะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ